หนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็เดินลําบากเดินลําบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะรู้สึกจะสามปีเป็นมาสามปีแล้วค่ะแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้งสามสีครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผาไหมก็ก็เมื่อปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่ก็เขาว่าอีก ประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นกลัวจะถึงวันป่า <c oughs> ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนก็บอกว่าจะเพิ่งพาน,นะทีนี้เลยมาหาปิตภัณฑ์น,นี้กินเลยมาเจอดีบุญแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อไุไทยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไงบ้างคะ ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าเพราะว่าเคยกินแกานอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับข้อซองที่สามซองที่สี่เอ๊พวกกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบๆมารูว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงนะคะค่ะโอ้จริงด้วยพอเจห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวด ปวดนินดๆข้างในอะ่ะกองที่สามง่ายกินเหลือเหลืออยู่สองซองปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้โอ้โหปวดรักสุดยอดมากๆเลยเนาะ